แล้วตอนนี้จับแต่งตัวให้ยอมไหม
ไม่ได้ครับ
น้องอาจจะไม่ชอบแต่พี่อยากจะเห็นน้องแต่งแต่งตัวดูว่าเป็นยังไง
โดยส่วนตัวแล้วคือถ้าเป็นสีสันอย่างนั้นเราไม่โอเค
แต่เปลี่ยนเสื้อเราต้องเปลี่ยนเสื้อตัวใน
กลับมาอีกครั้งกับพี่เล้งณวันนี้ที่พี่เล้งมีร้าน
เปิดร้านแล้ว
เปิดร้านแล้ว ที่เกสร
ครับ
เดอะคลา
รู้สึกเพิ่งมีงานไปใช่ไหมคะงานเปิดตัว
เพิ่งมีงานไปใช่ครับ
เห็นหรูหราอลังการมาก
เสียดายไม่มีโยเกิร์ตกับหลิงไปเดิน
อ้า
เอ
<laughs> เสียดายเหมือนกันค่ะ
อ นางไม่ยอมไปวันนั้นไปงานพี่เล้งแต่เสื้อผ้าพี่เล้งก็ขายดิบขายดีนะวันแรก
ก็ดีครับก็เสื้อผ้าเป็น easy piece ขายง่ายๆใส่ง่ายๆอย่างนั้นนะ
ใช่ไหมแต่ก็ยังแบบว่าก็เดี๋ยวค่อยๆเป็นคอลเลกชันใช่ไหมพี่
ครับ แบบ ค่อยๆทำออกมาคือตอนนี้ยังไม่ค่อยเป็นคอลเลกชันเท่าไหร่คือไม่คือไม่ค่อยมีเวลาทำก็เดี๋ยวกะว่าตั้งใจว่าจะทำเป็นคอลเลกชันเต็มๆอีกทีหนึ่ง
อ่า อืม
จะออกทันปลายปีนี้ไหมคะหรือว่า
เดี๋ยว
ก็ปีหน้าเลยพร้อมแฟชั่นโชว์อย่างเงี้ย ตอนนี้ขอทำของขายก่อน
อืม ทำของขายแล้วก็ทำ job stylist ไปก่อน
รับจ็อบไปก่อน
ใช่พอเมื่อกี้อยู่ห้องแต่งตัวนะ โอ้โห
ถูก
เมาส์เนี่ยบอกไม่มีเวลาเลยทำแต่
ถูก
job stylist
อย่างเซนิตเซนิต
เซนทรัลเนี่ย
ใช่ไหมเซนิตเซนิตเทเรียลเนี่ย ก็ทำแจ็คเก็ตมามากเหมือนกัน
ครับ ใช่
เป็นยังไงแบบอย่างอย่างของพี่เล้งเองอะสไตล์ของพี่เล้งเองเป็นยังไงบ้าง
คือจริงๆแล้วคำว่าแจ็คเก็ตเนี่ยมันมันมันครอบคลุมกว้างมากอะไรที่เรามาใส่ทับอีกตัวหนึ่งก็เรียกว่าแจ็คเก็ตหมด
สำหรับแจ็คเก็ตอะไรเงี้ย ที่อย่าง trench อย่างเงี้ย trench coat อย่างเงี้ยถือว่าเป็นแจ็คเก็ตเนาะ
โค้ทนะ มันจริงๆก็มันก็เป็นแจ็คเก็ตตัวหนึ่งเพียงแต่แปลว่าเป็น long long jacket ซึ่งเมืองนอกเขาก็เรียกว่า coat คำว่า coat นี่หมายถึงว่าก็เหมือนกับช็อกโกแลตที่มันเคลือบช็อกโกแลต coated ช็อกโกแลต
อ่าฮะ
หมายถึงว่าสิ่งที่อยู่นอกที่สุดคือ coat
แต่จริงๆมันก็คือจะเป็น long jacket แล้วก็เรียกว่า
long jacket ใช่
long jacket อย่างเคลฟ
Cape ก็เขาถือว่าเป็นเป็นแจ็คเก็ตชิ้นหนึ่งเหมือนกันนะเพียงแต่ว่ามันเป็น คือมันเรียกว่าประโยชน์ใช้สอยมากกว่าคือ cape เนี่ยมันเหมือนกับว่าสมัยก่อนอะ
อื ม
เวลาหนาวมากๆอะ
อ่าฮะ
การที่เราจะมาใส่อะไรที่มันมือโผล่อะมันไม่สะดวกเพราะฉะนั้นอะ
อ่าอ่าฮะ
อืม
คลุมนี่เข้าไปเลยแล้วมืออยู่ข้างในเออ
แล้วมืออยู่ข้างในแล้วก็ยังถือของได้เพราะว่าทุกอย่างได้
ถือของได้ทำอะไรได้ใช่
อืม
แล้วตัวอย่างแจ็คเก็ตกับสูทเนี่ยแยกกันออกแล้วประเภทไหนด้วยหรือเปล่า
คือจริงๆแล้วสูทอ่ะคนไทยจะเรียกผิดมาตลอดคือสูทภาษาอังกฤษอะสูทต้องมันต้องมี S คือสูทใช่ไหมหมายถึงว่า แจ็คเก็ตกับกางเกงเข้ากัน ผ้าเดียวกันเนื้อเดียวกันสีเดียวกันเป๊ะ ใส่ด้วยกันปุ๊บอย่างเงี้ยเรียกว่าสูท เออแต่ถ้าแยกออกมาใส่ตัวเดียวเมื่อไหร่ต้องเรียกว่า
อ๋อ
blazer เออมันจะไม่มันมันไม่เหมือนกัน
มันจะต่างกันตรงนี้ใช่ไหม
มันจะต่างกันฮะ
คือสูทต้องเป็นอะไรที่ใส่เป็นเซตสีเดียวกันคู่เดียวกัน
เซตสีเดียวกันจะเรียกว่าสูทอย่างที่โยเกิร์ตใส่อยู่วันนี้ก็คือจริงๆแล้วถ้าคนไทยเรียกว่าชุดหมีข้างในตัวในเนี่ยแต่จริงๆแล้วคือจัมสูท
จำสูตร จำสูตร
ก็คำว่าเห็นไหมก็คือท่อนบนท่อนล่างคือผ้าเดียวกัน
เข้ากัน
เออก็คือจัมสูทเออ
ไอ้ว่าในบ้านเราอะตัวแจ็คเก็ตอะมันถูกปรับแล้วไง
ถูกปรับแล้วปรับทั้งวัสดุปรับทั้งวิธีการตัดเย็บปรับปรับทั้งวิธีเขาเรียกว่าอะไรอะเทคโนโลยีผ้าทุกอย่างเบาลงหรืออะไรแล้วอะ
เพราะฉะนั้นสมัยนี้เราจะเห็นเลยว่าอย่างที่คาที่พี่เล้งบอกว่าเดี๋ยวนี้คนแต่งตัวกัน กันเต็มขึ้นเพราะว่าไลฟ์สไตล์เราถูกอยู่ใน
ใช่
ห้องปรับอากาศแล้วอยู่ในอยู่กับเครื่องปรับอากาศแล้วเพราะฉะนั้นเธอจะใส่สิบชั้นเป็น
ถูก
winter เป็นแบบ
อีกสำคัญอย่างหนึ่งโซเชียลมีเดีย พอเกิดเราเจอเพื่อนถ่ายรูปเซลฟี่กัน
อ่า
ตายกูง่อยไม่ได้นะ
ฉันมาชิ้นเดียวฉันแบบ
<laughs> ฉันง่อยไม่ได้นะฉันก็ต้องแบบแต่งตัวเผื่อ
หาอะไรมาคลุมอย่าง
อ่
เผื่อเผื่อ
นี้
า
แล้วเพราะฉะนั้นแฟชั่นมันค่อนข้างจะเป็นอะไรที่เหมือนกับ show off แล้วอะสมัยนี้
อ่าใช่
จริงๆสิ่งหนึ่งเลยอะที่ตอนนี้มาแรงมากไม่ว่าจะอะไรก็ตามคือ biker jacket
อ่าฮะ
Biker jacket คือ biker ก็คือนักขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยแหละ
อ่าฮะ
ที่มันเป็นแจ็คเก็ตเหมือนกับเจมส์ดีนใส่
อ่า
ในในยุค ห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
สองฝั่งที่ไป
ใช่แล้วก็อย่างเงี้ยเป็นแจ็คเก็ตหนัง
มันเหมือนมันทับไปมันไปป้ายอีกด้านหนึ่ง
นะครับใช่ ซึ่งจริง ๆ แล้วประโยชน์ใช้สอยของ biker มันก็คืออะไร ไว้ให้คนขี่มอเตอร์ไซค์เพราะว่าอะไร เพราะหนึ่งอากาศเมืองนอกหนาวเวลาโต้ลม
อ่าฮะ
ไว้กันลม
สองเวลาล้มไปจะได้ตัวเองไม่ถลอกเพราะฉะนั้นมันจะมีปะซอก กระดูกตรงนี้ทุกอย่างคือ save หน้าอก คอตั้งสูงขึ้นมาหน่อยเพราะอะไรเพราะว่า อะไรเงี้ย
กับเอ่อ
ใส่กระหมวกกับน็อก
เวลาใส่กับหมวกกันน็อกในอดีตใช่ไหมพี่
เออหรืออะไรก็ตาม คือทุกอย่างมันพวกแฟชั่นกับประโยชน์ใช้สอยมันต้องไปด้วยกันจริงๆปัจจุบันพี่ก็ยัง concern นะเรื่องประโยชน์ใช้สอยไป
ต้องถามลินต้องถาม
นี่คน
ด้วยกัน
ลินเพราะลินขี่มอไซค์ไงต้องถามว่าใส่
อ้าวเหรอ
เออ
ว่าใส่แจ็คเก็ตแบบไหนเป็นแบบแจ็คเก็ตแฟชั่นหรือว่าเป็นแจ็คเก็ตที่แบบสำหรับคนขี่มอเตอร์ไซค์เลย
<laughs>
ก็จริง
ซีก็ใส่วินเทจ
จริงๆก็ใส่วินเทจนะคะเพราะว่ามันแบบฟังก์ชันใช้สอยแล้วก็เราเพิ่งรู้เหมือนกันว่าเอ๊ะทำไม
ใส่วินเทจขี่แจ็คเก็ต
biker jacket แขนมันจะยาวเป็นพิเศษพอเราใส่ปกติอะแล้วแขนจะยาวเพราะว่าเวลาเราไปนั่งอย่างเงี้ยค่ะแขนมันจะกำลังพอดี
อืม อย่างนี้ไงใช
อ่ามันมันมันจะ
่
ใช่เหมือนกัน
เพราะว่าเพราะว่าตัวตัวเราปึ๊บ
เพราะเวลาอะไรอย่างเงี้ยไงเห็นไหมขณะที่ผมใส่พอดีปุ๊บเนี่ยแต่เวลาปุ๊บก็เนี่ย
แต่มันก็มันก็จะถูกสอดรับกับกับตัวถุงมือ
ใช่ค่ะมันก็เป็น
ถุงมือ
ใช่
เพื่อฟังก์ชันของเขาแล้วก็อย่างที่พี่บอกอะค่ะคือใช่เลย
ใช่ ครับ ใช่
แต่พอมาเมือง
แล้วเธอเคยลงหรือยัง
เคยนะเคยตอนเรียน
เพราะฉะนั้นเธอต้องตอบได้ว่ามันมันเป็นประโยชน์จริงไหม
มันช่วยหรือไม่
คืออย่างสมัยก่อนมันจะเป็นแจ็คเก็ตที่เป็นหนังไปเลยหนังหนาๆอย่างเงี้ยค่ะพอล้ม
แต่หรือว่าวันนั้นไม่ได้ใส่ค่ะ
ใช่
แล้วมัน ไม่คือเราไม่เป็นแผลเลยนะคะ
ใช่
อ่าฮะ
คือมันจะกันได้จริงๆแล้วก็มันก็จะมีการบุผ้าล่มบุหนัง
ใช่ ใช่
อ่
บุอะไรข้างใน
บุฟองน้ำ
า
อีก
นวมนะเพื่อรับน้ำหนักอะไรเงี้ย
ค่ะ วันนั้นตัวหลีดไม่เป็นไรค่ะแต่ลืมไม่ได้ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกค่ะ
ใช่เคย
<laughs>
อ๋อ
เห็นรูปอินสตาแกรม
ใช
อ๋ออ๋อ
เขาใส่อยู
่
อ๋อ
่
ทั้งตัวไม่เป็นไรเลยค่ะพี่
แต่ด้วยความที่เมืองไทยร้อนนะบางทีเราก็แบบใส่ผ้าล่มบ้างอย่างพี่ไออะไรเงี้ยใส่แบบนี้
ใช่ ใช่ ครับ
อ่า
บ้างใช่ไหม
แล้วอย่างอื่นล่ะคะที่ไม่ใช่ biker ตอนนี้
มีแบบไหน
ที่ไม่ใช่ biker
อะไรกำลังฮิต
บ้าง
อย่างอีกอีกอย่างหนึ่งเลยนะผมว่าก็คือ tailor suit อ่ะก็คือสไตล์สูทหรือ blazer อย่างเงี้ย
อ่าฮะ
พอแยกมาใส่เป็น blazer เดี๋ยวนี้สังเกตว่าผู้หญิงอ่ะ บางทีข้างในหวานๆแต่ก็ เอามา
ก็เดี๋ยวนี้สมัคร
เอานี้คุมให้มันขัดลงนิดนึง
เอานี่มาคลุมใช่เอาเอาโค้ทมา
ก็เดี๋ยวพอเป็นเดรสอย่างเงี้ยนะพี่เนาะ
as a cape อะไรเงี้ยมามามาคลุมไหล่คลุมคาคาไว้ หรือบางคนก็ใส่เลย หรือบางคนก็จะ เขาจะเรียกว่า boyfriend jacket ก็คือเหมือนกับไปขโมยเสื้อผู้ชายแฟนมาแล้วก็มาใส่อะไรเงี้ยเ
อ่าฮะ
ก็ต้องแบบตัวใหญ่ๆ
ขาเรียก boyfriend jacket เออตัว
อ่า
หน่อย
ใหญ่ๆหน่อยอะไรเงี้ยเนี่ยสไตล์เนี้ยเนี่ยตอนนี้ที่น้องเขาใส่อยู่นั่นคือเรียกว่า
เออจริง
boyfriend jacket คือเอาเหมือนก็เอาเสื้อผู้ชายมาใส่
จริงๆซึ่งอันนี้มันก็คือเสื้อของผู้ชาย
ผู้ชาย
ใช่
จริงๆเสื้อผู้ชาย
เสื้อ
เสื้อผู้ชาย
ใช่ไหมคะ
เสื้อ
ผู้ชาย
เลย
ผู้ชายแล้วก็จริงๆก็คือเป็นเสื้อผู้ชาย
เลย
จริงๆ
จริงๆ ไปขโมยแฟนมาใส่เปล่า
อีกแต่คลาสสิกสุดหนีไม่พ้นทวีต
<laughs> ทวีตแจ็คเก็ต
เนาะพี่
ใช่
คลาสสิกสุดหนีไม่พ้น
อ่าก็ต้องยกความดีให้กับโคโค่ชาแนล
Israel was in Egypt land. Let my people go. Oppressed so hard they could not stand. Let my people go.
ถ้าถ้าย้อนประวัติศาสตร์ไปดูไปดูคลิปถ้าใครไม่เคยดูก็ลองไปดูคลิปของเขานะคือชาแนลเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับค่อนข้างจะอัจฉริยะในการ mix and match หรือวิธีการ cross ความคิด สมัยนั้นผู้หญิงผ้าตัดเย็บสูทก็แจ็คเก็ตก็ต้องเป็นผู้หญิงแต่เขาก็ไปเอาผ้าตัดเย็บ
อืม
ของผ้าผู้ชายมาตัดเย็บเป็นแจ็คเก็ต
ของผู้ชาย
Hard they could not stand. Let my people go. So the Lord said, go down. Go down. Moses, Moses, way down in Egypt land, tell old Pharaohs to let my people go.
หรือแม้กระทั่งไปเอาผ้ายืดที่ทำสมัยนั้นก็ทำกางเกงในผู้ชายมาตัดเย็บเป็นโค้ทเป็นแจ็คเก็ตหรือเป็น blazer อะไรที่ให้ให้ผู้หญิงใส่
ก็เพราะว่าโคโค่ชาแนลเนี่ยตัวเขาเองก็ถูกเหมือนว่าเป็นแบบขบถขบถในในใช่ในยุคนั้นเลยเพราะอยู่ผู้หญิงแบบดูอืม
ถือว่าเป็นกบฏในยุคนั้น ใช่ ทำตัวกากั่นใส่กระโปรงสั้นอะไรเงี้ยซึ่งสมัยนั้นก็ไม่เคยมีใครใส่กระโปรงสั้นพอดีเข่าหรือครึ่งแข้งสมัยนั้นก็โดนประณามว่าโสเภณีแล้วนะ
แต่ถ้าโคโค่มาในสมัยนี้โคโค่
เออ
soft เลยนะ
โคโค่ซอม
ถ้าโคโค่มาอยู่ยุคนี้โคโค่ soft เลย
โคโค่ผู้ดีเลยค่ะ
เจอแม่บ้านมีหนวดไป soft มาก
โคโค่ soft มากขบถของโคโค่มาอยู่ยุคนี้โคโค่แบบอืม
ใจเนอะ
อืมฉันแบบโรงเรียนแบบโรงเรียนประจำเลยอะ
ฉันดูเบาไปเลย
ใช่เบาไปเลยก็คือเนี่ยคือวิธีการผมว่าความคิดของโคโค่เนี่ย โคโค่ชาแนลเนี่ยทุกวันนี้ มันกลายเป็นเหมือนต้นแบบของให้ดีไซเนอร์คิดคิดต่อไปเลยว่าทุกอย่างมันไม่จำเป็นต้องตายตัว
อ่าฮะ
สมมติว่า tweed jacket ต้องเป็นผ้าแบบนี้ ก็ยืนยืนฟอร์มไว้ก็ได้ แต่ก็สามารถมาผสมกับผสมนี่ หรือตัดทอนให้สั้นหรือทำอะไรก็ได้ คือเป็นสิ่งที่ชาแนลทำมาหมดแล้วอะ คือแจ็คเก็ตมีปกอ่ะฉันก็ตัดปกออกหรือแค่คอกลม หรืออะไรก็ตาม
อ่าฮะ อย่างทุกผู้หญิงทุกคนก็ทุกคนน่าจะมีนะหมายถึงว่าแต่ไม่แต่ไม่จำเป็นต้องเป็นของ Chanel ก็ได้
ชาแนลแต่ทุกคนควรจะมี
ทุกคนควรจะมีทวีตคือแบบเป็นลุค
จริงๆ
ใส่ลุคยีนกับอะไรเงี้ย
โยเกิร์ตควรจะมี
แค่แค่นี้
มีคิดว่ามีค่ะ
เห็นไหมล่ะเออของจริงด้วย
อ๋อ อืมนางแน่ แน่นอนนะ
It's what you make it. It's what you make it. You make it.